ชาวราศีพิจิก เตรียมตัวให้ดี วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวอาทิตย์โคจรย้ายตำแหน่งครั้งสำคัญ และการย้ายครั้งนี้กำลังจะเปลี่ยนพลังชีวิตของคุณแบบชัดเจน ใครที่รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเหนื่อย อึดอัดเหมือนพลังตก หลังจากวันนี้ดวงของคุณจะเริ่มขยับ บางอย่างกำลังจะเปิดทาง บางโอกาสกำลังจะเข้ามา และบางเรื่องที่คุณรอมานานกำลังจะได้คำตอบ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เกี่ยวข้องกับอนาคตของคุณโดยตรง
หลังจากวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป พลังการงานของชาวราศีพิจิก จะเริ่มเปลี่ยนทิศอย่างชัดเจน ดาวอาทิตย์ที่โคจรย้ายตำแหน่งครั้งนี้ เปรียบเหมือนการเปิดไฟในห้องที่เคยมืดมานาน หลายคนที่ผ่านมาอาจรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนัก แต่ไม่ถูกมองเห็น ทุ่มเทเต็มที่ แต่ไม่ได้รับเครดิตเท่าที่ควร หรือมีความสามารถ แต่ยังไม่มีจังหวะได้แสดงออกเต็มศักยภาพ พลังของดาวอาทิตย์คือพลังแห่งตัวตน ความมั่นใจ อำนาจ และชื่อเสียง เมื่อพลังนี้เข้ามาสัมพันธ์กับดวงของคุณ จะทำให้คุณเริ่มกล้าตัดสินใจมากขึ้น กล้าเสนอความคิดเห็น กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่เหมาะสม และกล้ารับผิดชอบในงานที่ใหญ่ขึ้น สิ่งที่เคยลังเลจะเริ่มชัดเจน ความคิดที่เคยเก็บไว้เงียบๆจะเริ่มถูกนำออกมาใช้จริง ในช่วงแรก อาจรู้สึกว่างานถาโถมเข้ามาพร้อมกันหลายด้าน เหมือนถูกจับตามองมากขึ้น ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญมากขึ้น หรือถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีผลกระทบต่อทีมและองค์กร แต่แท้จริงแล้ว นี่คือสัญญาณของความไว้วางใจ ผู้ใหญ่หรือหัวหน้ากำลังทดสอบความสามารถของคุณ และถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้ จะเป็นการยกระดับสถานะในสายงานอย่างเห็นได้ชัด สำหรับบางคนที่กำลังรอข่าวสมัครงาน สัมภาษณ์ หรือรอการพิจารณาเลื่อนตำแหน่ง หลังจากช่วงนี้ไปแล้วมีแนวโน้มได้รับคำตอบที่ดีขึ้น แม้อาจไม่รวดเร็วทันที แต่ทิศทางจะเริ่มขยับไปในทางบวก สิ่งสำคัญคืออย่าลดมาตรฐานของตัวเองเพราะความเหนื่อยล้า จังหวะของคุณกำลังจะมาถึง หากคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานอิสระ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวตนของคุณจะโดดเด่นขึ้น ลูกค้าจะเริ่มเห็นความแตกต่างของคุณมากขึ้น หากมีแผนจะโปรโมทสินค้า เปิดตัวบริการใหม่ หรือขยายช่องทาง ควรเริ่มวางแผนจริงจัง เพราะพลังของดาวอาทิตย์สนับสนุนเรื่องภาพลักษณ์และการมองเห็นอย่างมาก ยิ่งคุณมั่นใจในสิ่งที่ทำ คนอื่นก็จะเชื่อมั่นตาม อย่างไรก็ตาม พลังที่เพิ่มขึ้นก็มาพร้อมกับอารมณ์ที่แรงขึ้นเช่นกัน คุณอาจใจร้อนมากกว่าปกติ พูดตรงเกินไป หรือแสดงออกชัดเจนจนบางคนรับไม่ทัน คำพูดของคุณในช่วงนี้มีน้ำหนักมาก ทั้งในทางสร้างและทำลาย ดังนั้น การควบคุมโทนเสียงและจังหวะการสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญ ถ้าใช้พลังอย่างมีสติ คุณจะได้ทั้งผลงานและความเคารพ แต่ถ้าใช้อารมณ์นำหน้า อาจสร้างแรงต้านโดยไม่จำเป็น อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือ ความคิดเรื่องอนาคตจะจริงจังขึ้น คุณจะเริ่มมองระยะยาวมากกว่าเดิม ไม่อยากทำงานแบบเดิมซ้ำๆ โดยไม่มีความก้าวหน้า บางคนอาจเริ่มวางแผนเปลี่ยนสายงาน เรียนต่อ หรือสร้างรายได้เสริมควบคู่กับงานหลัก ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีมากในช่วงนี้ เพราะพลังงานสนับสนุนการสร้างรากฐานใหม่ มากกว่าการเสี่ยงแบบฉาบฉวย ภาพรวมการงานหลังดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ ไม่ใช่จังหวะของความโชคดีแบบฟลุก แต่เป็นจังหวะของการเติบโตจากความสามารถจริง ยิ่งคุณลงมือทำ ยิ่งเห็นผล ยิ่งกล้ารับผิดชอบ ยิ่งได้รับความไว้วางใจ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่ระยะสั้น แต่จะต่อยอดไปได้อีกหลายเดือน สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่ากลับไปซ่อนตัวเหมือนที่ผ่านมา คุณมีศักยภาพมากกว่าที่คิด และช่วงเวลานี้คือช่วงที่จักรวาลกำลังเปิดไฟให้คุณเดินออกมา ถ้าคุณกล้าก้าว แสงจะส่องทางให้เอง
เมื่อการงานเริ่มเปิดทาง การเงินของคนก็ไม่ได้มาแบบบังเอิญ แต่มาแบบมีเหตุมีผล ทุกบาททุกสตางค์หลังจากนี้จะสะท้อนความสามารถและความกล้าของคุณโดยตรง ช่วงที่ผ่านมาอาจมีจังหวะเงินเข้าแล้วออกเร็ว รายได้ไม่สม่ำเสมอ หรือรู้สึกว่าเหนื่อยมากแต่เหลือเก็บน้อย แต่หลังดาวอาทิตย์ย้าย พลังการเงินจะเริ่มนิ่งขึ้น และมีทิศทางชัดขึ้น สิ่งแรกที่เห็นชัดคือ โอกาสมาก่อนตัวเงิน คุณจะเริ่มเห็นช่องทางทำรายได้เพิ่ม บางคนมีคนชวนทำโปรเจกต์เสริม บางคนได้งานพิเศษโดยไม่ได้คาดคิด บางคนเริ่มมองเห็นว่าความสามารถที่มีสามารถต่อยอดเป็นเงินได้มากกว่าที่ทำอยู่ เพียงแต่ที่ผ่านมาอาจยังไม่กล้าขยับเต็มที่ รายได้หลักมีแนวโน้มมั่นคงขึ้น หากคนทำงานประจำอาจมีค่าตอบแทนพิเศษ โบนัส คอมมิชชั่น หรือรายได้จากความรับผิดชอบเพิ่มเติม บางคนอาจยังไม่เห็นตัวเงินก้อนใหญ่ทันที แต่จะเริ่มเห็นสัญญาณ เช่น ผู้ใหญ่พูดถึงเรื่องปรับเงินเดือนในอนาคต หรือมีแนวโน้มเติบโตชัดเจนในสายงาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณทางการเงินระยะยาวที่ดีมาก สำหรับคนทำธุรกิจหรืออาชีพอิสระ การเงินจะขึ้นอยู่กับการกล้าโปรโมตตัวเองอย่างจริงจัง ถ้าคุณยังทำแบบเกรงใจ ยังไม่กล้าตั้งราคาให้เหมาะสม รายได้จะขึ้นช้า แต่ถ้าคุณกล้าประกาศคุณค่าของตัวเองอย่างมั่นใจ รายได้จะเริ่มไต่ระดับทันที ช่วงนี้คนพร้อมจ่ายให้กับคุณภาพ เพียงแต่คุณต้องเชื่อมั่นในคุณภาพของตัวเองก่อน อีกเรื่องที่ต้องพูดตรงๆ คือ เมื่อเงินเริ่มดี ความอยากใช้ก็จะดีตาม คุณอาจรู้สึกว่าอยากตอบแทนตัวเองหลังจากเหนื่อยมานาน ซื้อของที่อยากได้ ลงทุนกับภาพลักษณ์ หรือแม้แต่ใช้เงินกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งทำได้ แต่ต้องมีกรอบชัดเจน เพราะพลังดาวอาทิตย์ทำให้ตัดสินใจเร็ว และบางครั้งเร็วเกินไป ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงแบบหวังรวยเร็ว ไม่เหมาะกับการลงทุนตามคำชวนโดยไม่ศึกษาให้รอบด้าน หากจะลงทุนควรเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจ มีข้อมูล และวางแผนไว้แล้ว เพราะดวงการเงินรอบนี้สนับสนุนการเติบโตแบบมั่นคง ไม่ใช่การกระโดดแบบหวือหวา สิ่งที่ดีมากในรอบนี้คือ คุณจะเริ่มมีสติเรื่องเงินมากขึ้นโดยธรรมชาติ เหมือนมีความคิดระยะยาวเข้ามา คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า เงินก้อนนี้ควรเก็บเท่าไหร่ ควรต่อยอดอย่างไร ควรสร้างความมั่นคงแบบไหน ความคิดแบบนี้คือสัญญาณการยกระดับฐานะในอนาคต บางคนมีเกณฑ์เริ่มวางแผนเก็บเงินก้อนจริงจัง เช่น เก็บเพื่อบ้าน เก็บเพื่อลงทุน เก็บเพื่อขยายธุรกิจ และถ้าคุณเริ่มช่วงนี้ ผลลัพธ์จะเห็นชัดภายในไม่กี่เดือน เพราะพลังดาวอาทิตย์ช่วยเสริมความมั่นใจ และความเด็ดขาดในการตัดสินใจทางการเงิน อีกจุดที่ต้องระวังคือ การช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นคนลึกซึ้งและจริงจังกับความสัมพันธ์ ถ้ารักหรือไว้ใจใครแล้วจะช่วยเต็มที่ แต่ช่วงนี้ต้องแยกความเมตตาออกจากภาระ อย่าให้ความเกรงใจทำให้การเงินของคุณสะดุด เพราะดวงรอบนี้เน้นสร้างฐานะของตัวคุณก่อน ภาพรวมการเงินหลังจากนี้คือการค่อยๆ ขยับขึ้นแบบมั่นคง ไม่ได้หวือหวาแต่มีทิศทางชัด และที่สำคัญคือ คุณควบคุมมันได้ ไม่ใช่ปล่อยให้เงินควบคุมคุณ ถ้าคุณมีวินัย ใช้จ่ายอย่างมีแผน และกล้าต่อยอดความสามารถของตัวเอง การเงินรอบนี้จะไม่ใช่แค่ดีขึ้นชั่วคราว แต่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงระยะยาว และเมื่อการงานเริ่มพาเงินมา เงินก็จะกลับไปเสริมความมั่นใจในการทำงาน กลายเป็นพลังหมุนเวียนที่ส่งเสริมกันอย่างต่อเนื่อง
เมื่อการงานเริ่มเดิน การเงินเริ่มขยับ สิ่งที่เปลี่ยนตามมาแบบเงียบๆ คือพลังภายในของคุณ และพลังนี้จะสะท้อนออกไปทั้งในเรื่องความรักและสุขภาพโดยตรง ในเรื่องความรัก ช่วงหลังวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป เสน่ห์ของคุณจะชัดขึ้นแบบไม่ต้องพยายามมาก คุณจะดูมั่นใจขึ้น สุขุมขึ้น และมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโดยธรรมชาติ คนรอบตัวจะสัมผัสได้ถึงความนิ่งและความหนักแน่นที่เพิ่มขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่เข้ามาผ่านเรื่องงาน หรือการติดต่อประสานงาน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่หวือหวา แต่จะค่อยๆ พัฒนาแบบจริงจัง ต่างฝ่ายต่างมองอนาคตมากกว่าความตื่นเต้นชั่วคราว คุณอาจเริ่มจากการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วกลายเป็นความรู้สึกที่ลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่เพราะช่วงนี้คุณโฟกัสเรื่องงานและการเงินมาก บางครั้งอาจดูเหมือนคุณให้เวลากับความรักน้อยลง คนที่เข้ามาต้องเข้าใจจังหวะชีวิตของคุณ ถ้าเขาเข้าใจ ความสัมพันธ์จะมั่นคงมาก แต่ถ้าเขาเรียกร้องมากเกินไป คุณอาจถอยโดยไม่ลังเล สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์และคำพูด คุณจะมั่นใจในความคิดตัวเองมากขึ้น ซึ่งเป็นข้อดีในงาน แต่ในความรักถ้าไม่ฟังกัน อาจกลายเป็นการเอาชนะกันโดยไม่รู้ตัว ความเหนื่อยจากงานอาจทำให้คุณหงุดหงิดง่ายขึ้น หากมีเรื่องค้างคาใจ ควรพูดคุยตรงๆ แต่ใช้โทนนุ่มนวล เพราะคำพูดช่วงนี้มีพลังมาก อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณและคู่รักช่วยกันสนับสนุนเรื่องงานและการเงิน ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้น เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัว สร้างอนาคต และถ้ามีคนเดินไปด้วยกันในจังหวะนี้ จะเป็นสายสัมพันธ์ที่ลึกและยาว ในด้านสุขภาพ ต้องพูดตามตรงว่าพลังงานที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้แปลว่าร่างกายจะไม่เหนื่อย คุณอาจใช้พลังกับงานมากกว่าปกติ คิดเยอะ วางแผนเยอะ รับผิดชอบมากขึ้น สิ่งที่ต้องระวังคือความเครียดสะสม อาการปวดหัว นอนไม่หลับ ปวดบ่าไหล่ หรือระบบกระเพาะอาหารที่ไวต่อความกดดัน คุณเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง เวลามีเรื่องหนักใจมักไม่พูดออกมา แต่เก็บไว้ลึกๆ ซึ่งระยะสั้นอาจไม่เป็นไร แต่ถ้าสะสมนานๆ จะกระทบทั้งอารมณ์และร่างกาย ช่วงนี้ควรหาเวลาปลดปล่อยบ้าง ออกกำลังกาย เดินเล่น หรือทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ จะช่วยให้พลังงานสมดุล อีกจุดหนึ่งคือการพักผ่อน อย่าปล่อยให้ตัวเองทำงานยาวต่อเนื่องโดยไม่หยุด เพราะแม้ดวงจะเปิด แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม โอกาสที่เข้ามาอาจรับได้ไม่เต็มที่ การดูแลสุขภาพช่วงนี้คือการลงทุนที่สำคัญพอๆกับการดูแลการเงิน ภาพรวมของความรักและสุขภาพในช่วงนี้คือ ทุกอย่างสัมพันธ์กับสภาพจิตใจของคุณโดยตรง ถ้าคุณจัดการความเครียดได้ดี ความรักจะราบรื่น สุขภาพจะนิ่ง แต่ถ้าคุณกดดันตัวเองเกินไป ทั้งสองเรื่องจะสะท้อนออกมาทันที นี่คือช่วงที่คุณกำลังสร้างอนาคต ทั้งงาน เงิน และชีวิตส่วนตัว ถ้ารู้จัก balance พลังรอบนี้จะทำให้คุณเติบโตแบบครบทุกด้าน ไม่ใช่แค่สำเร็จภายนอก แต่มั่นคงจากภายในด้วย
ขอให้หลังจากนี้เส้นทางของคุณเต็มไปด้วยโอกาสที่ดี สิ่งที่ตั้งใจไว้ขอให้สำเร็จตามเป้า การงานมั่นคง การเงินไหลลื่น ความรักอบอุ่น และสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ
ขอให้ทุกก้าวที่เดิน มีพลัง มีสติ และมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า จังหวะดีๆกำลังเข้ามาแล้ว ขอให้คุณคว้ามันไว้ให้ได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคำทำนายตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ